เฮียอ๋อ เห็นละ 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 ทุกคนเห็นละ เห็นละ โอ้เฮียบ๊อบ เห็นเลยจ้า นี่นี่นี่มุดเข้าไปเลยจ้ะ มุดเข้าไปเลย I think we have to clean up first and then we can walk in. เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอ
Want me to pick these?
ฮะ
Should I pick these?
Yes, that's um should we clean up first and then we can pick the same time? Clean up first because the whole area here is gonna be mushroom. มันใช่หมดเลยนะแถวแถวตรงนี้บริเวณตรงนี้ใช่หมดเลยทุกคนเนี่ยคนเห็นอยู่คนเห็น
Wow.
เออ yes yes see นี่ดอกใหญ่มากนี่เห็นไหมนี่ clean up first ดอกใหญ่ใหญ่เห็นไหมแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นนี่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 โผล่หัวมาตรงนู้นอีกข้างในนั่นอีกสีเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลืองเนี่ยโอ้ยเยอะจ้ะตรงนี้เยอะ Clean up here. Clean up first บ๊อบมากับบ๊อบเนาะแกรีบจะรีบเก็บเราบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ clean เอาหญ้าออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีเดียวจ้ะนี่ตรงนี้อีก โอ้ยตายแล้วทุกคน โอ้ยรอบนี้ รอบนี้ นี่ โอ้ยดอกใหญ่ใหญ่ นี่เห็นไหมทุกคน ทุกคนเอ้ย โอ้ย นี่ตรงนี้ โอ้ยตรงนี้ แค่เอามือลงไปนี่รู้เลยว่าดอกใหญ่ทุกคน ดู โอ้ย คือดอกใหญ่ใหญ่ นี่เห็นไหมตายละตาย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 รอบนี้ตายอ้าวเอาเดี๋ยวจะให้ดูดอกนี้นะทุกคนดูดอกนี้นะ นี่นะ นี่เห็นไหมดูทุกคนดอกเบลเลอร์เบล่าจ้าบ๊อบ look this one. <laughs>
Wow. That's the biggest one I've ever seen.
Yeah รอบนี้มาทุกคนเอ้ยทุกคน รอบนี้ใหญ่สุดๆค่ะ ใหญ่จริงๆ ไม่ผิดหวังค่ะ รอบนี้ อ่ะ อันนี้มันเล็กอยู่ปล่อยมันไว้อย่างนี้ แล้วก็มันมีตรงนี้ นี่ ตรงนี้อีก อันนี้นี่คือเข้ามาไม่ไกลเลยนะทุกคนเข้ามายังปากทาง หน่อยเดียวเอง ยังไม่ได้เดินลึกเข้าไปนะว่าจะเดินลึก มาทีไรไม่เคยได้เดินลึกสักทีอ่ะมาจอดอยู่ตรงปากทางเข้าเนี่ยทุกคนเอ้ย อ้าวมีตรงไหนอีกเดี๋ยวขอหาให้ ทั่วๆก่อนแล้วก็จะได้เก็บทีเดียว Any more, Bob? You see more? Okay, I'm gonna start to pick it over here. เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะทุกคน เอาเอาตะกร้าก่อน ตะกร้าเราอยู่ไหน เกือบเต็มแล้วนะทุกคน เกือบเต็มแล้วเนี่ย เกือบเต็ม เกือบเต็ม เอาเริ่มจุดนี้ก่อนแล้วกัน ก่อนจะเก็บจะให้ทุกคนดูนะตรงเนี้ย ขวัญยืนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ซ้าย ฝั่งขวา นี่ฝั่งขวา ไอ้ที่เห็นเหลืองๆอยู่ตรงนู้น ใช่หมดเลยจ้ะ มองเข้าไปข้างหน้านี่เหลืองๆตรงนั้น เนี่ยเห็นไหมจุดนั้น นะ แล้วก็มาฝั่งซ้าย นี่ ใช่หมดเลยจ้ะฝั่งซ้าย นี่ที่เห็นเหลืองๆอยู่นี่ เห็นอยู่ไกลๆ เก็บเลยจ้ะทุกคน เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ เริ่มเก็บกันเลยนะทุกคน รอบนี้มาเก็บเงียบๆไม่ได้ละ เพราะว่า มันใหญ่มาก เห็นแล้วก็ตื่นเต้น เก็บก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขานะ นี่เห็นไหม ฟินไหมล่ะ รอบนี้ ดอกใหญ่ใหญ่ อ่ะอีตรงนี้เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ นี่เห็นไหม นี่ขนาดบอกว่าเห็นแวบๆนะเอาปรับขึ้นไป เอากล้องปรับขึ้นไป นี่ เปิดไปทางไหนก็เจอค่ะ รอบนี้ งัดออกมา งัดมันออกมา นี่ เห็นไหมทุกคน ขายาวมาก ดอกใหญ่ โอ้ย อ่ะต่อเลยค่ะ ต่อต่อทุกคน เอาตะกร้าวางไว้ตรงนี้ก่อน ขวัญจะเก็บแบบเร็วๆเลยจะไม่ตัดขานะ จะเก็บก่อนนะ เนี่ย แล้วก็ขยับมาจุดนี้ ขยับมาจุดนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ดอกใหญ่ใหญ่ สวยสวยนะทุกคน เนี่ย โอ้ยฟินเนาะ ดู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 ดอกใหญ่ใหญ่โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยตายละ อ่ะเอาให้หมด เอาให้หมดจ้า จุดนี้จะจำไว้เลยเดี๋ยวฝนลงแล้วต้องวิ่งมาตรงจุดนี้ก่อนเลยตรงปากทางเข้าเนี่ย นี่เห็นไหม โอ้ยเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ใส่ไปใส่ไป ตะกร้าไม่พอใส่แน่ ไปเราเก็บส่วนที่เหลือด้านนู้น นี่ นี่ตรงนี้ เก็บเอาเลยค่ะ เก็บเอาเลยค่ะ ขายาวมาก อันนี้ขายาวมาก นี่ โอ้ยเนาะ ทุกคน โอ้ยอยากจะร้องไห้ มันใหญ่มาก มันใหญ่มากนู่น เดี๋ยวเราไปตรงด้านนู้นต่อนะทุกคน เอาเดี๋ยวมุดมาทางนี้ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เอาตะกร้าถอยออกมา แล้วก็อ้อมมาทางนี้จ้ะ จะพยายามถือกล้องแบบนิ่งๆเนาะ ไม่งั้นเพื่อนผู้ชมจะเวียนหัว อ้าว เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน นี่ ฟินค่ะ รอบนี้ ต้องค่อยๆจับ อ่ะ โอ้ย ดูนี่ เดี๋ยวเอาไปตัดขาที่บ้านนะแล้วกัน เก็บอย่างเดียวก่อน อือหือ เต็มไม้เต็มมือรอบนี้ อ้าว ดอกเล็กๆนี่นะ นี่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ ใส่ตะกร้า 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 นี่ก็เอาโลด โอ้ย อันนี้ดอกใหญ่มากเลย จะดึงให้มันออกมา คู่กันเนาะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆนี่เห็นไหม โอ้ย งาม งามจริงๆ เอาให้หมด อันนี้เอาให้หมด อืม ได้เห็นไหม โอ้ย ฟิน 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 รอบนี้ ไปดูทุกคนดู ตะกร้าไม่พอใส่จ้ารอบนี้ เอาเหลือนั่นอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ไม่เอา แต่อันนี้เราจะเอา อึ๊บ นี่ บานเบลอเบล่า อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย สุดยอดอะ สุดยอดดอกใหญ่จริงๆ อันนี้ ไม่เอานะคะ ปล่อยให้มันโตนะคะ ใส่ไปจ้ะ ใส่ไป นี่ทุกคนดูนี่ โอ้ยตายละดอกใหญ่ๆทั้งนั้นจ้ะ ไปไปต่อ ลูกบ๊อบ <laughs> It's all full the basket.
A little bit here.
Oh, you found more. Oh, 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 be careful here. นี่เห็นไหมถ้าไม่สังเกตดีๆ นี่ Maybe just leave it, Bob, I think. นี่เห็นไหมดอก เล็ก
The real little ones.
ปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อน What about this one? Hmm? Leave it. อืมมันก็ปิดไว้ เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวเข้ามาใหม่ โอเค just leave it. I'll come back and check it again. อ้าว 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 เจออีกจุดหนึ่งแล้ว Is that big enough? โอ้ย นี่
I would take this because
อ๋อ maybe just leave it right?
you know, if you remember the salt.
อืม I think we yeah yeah maybe leave it. เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ก่อนนะตรงจุดนี้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีวันสองวัน อ้าว See over here, Bob. This one is big already. โอ้ย นี่ไง นี่ นี่ดอกโตแล้ว นี่ก็โตแล้ว Bob over here. Look, look, look. โอ้ย นี่ โอ้ย นี่ดอกโตแล้วจ้ะ เก็บเลยไม่รอเลยจ้ะ ตรงนี้เก็บเลยค่ะ นี่ ฟินไหมล่ะ ดอกโตโต เอาแต่อันนี้มันมีดอกเล็กอยู่แล้วก็เอาไว้ นี่ มือพอเนี่ย มือหันซ้ายหันขวา ก็โดนเห็ดไปหมดจ้ะ เอานี่ โอ้ย ตะกร้าก็ไม่ได้เอาเข้ามาอีก วางก่อน วางก่อน ดึงขึ้นมาแล้วก็วางก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเห็ดหัก นี่ นี่ เห็นไหมล่ะ เยอะ เห็ดมันปูนะทุกคน มันเวลามันขึ้นนะ เราเจอตรงจุดไหนนะ ก็มองไปรอบๆเหอะเนี่ย มันก็จะขึ้นติดกันเป็นปืดอยู่แถวนี้ ได้เยอะมากเห็นไหม เป็นกำเลยนะเห็นไหม ควานมาทางซ้ายก็ได้อีก อ่ะ ล้วงเข้าไป นี่ เห็นไหม ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า เอาดอกนี้เอาอยู่ โอ้ย สะออนหลาย สะออนหลายทุกคนเอ๋ย อืม เดี๋ยวไปใส่ตะกร้าก่อนนะ
Okay, remember this. Uh,
หืม hold on wait hold on hold on hold on อันนี้ขวัญจะเอาละ เพราะว่ามันมีดอกเล็กๆนี่ที่มันจะขึ้นมาอีกเยอะ แต่อันนี้มันโตละ ขวัญก็จะเอาละ เพราะว่าขามันยาวแล้วเนี่ยเห็นไหม ขามันยาว แล้วก็อันนี้ก็จะเอา นี่ก็จะเอา โอเคได้เยอะอยู่ เอา เจอเพิ่มอีกละโอ้ยดอกใหญ่เลยจ้ะ โอ้ยโอ้ยดอกใหญ่เลย ว้าว โอ้ยขาใหญ่ขายาว นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดู
Yeah.
โอ้ย โอ้ยมันใหญ่จริงๆอ่ะวันนี้ ดู ทุกคนดู โอ้ยดอกใหญ่มากดอกใหญ่มาก I'm gonna take a picture with this one. Oh my goodness.
I don't know if you want these little ones.
You got that?
Yeah.
นี่ทุกคนเอ๋ย ทุกคนทุกคนได้เยอะมาก ทุกทีเดินคนเดียวไงเดินไม่ค่อยทั่วไงวันนี้เลย ให้บ๊อบมาช่วยเดินหา ฮะ What? อุ๊บอุ๊บอุ๊บ <laughs> เจอดอกใหญ่ You can pick it Bob. <laughs> เห็นไหม Give it to me. โอ้เห็นไหมเป็นแม่ลูกจ้าดอกใหญ่เลยจ้า โอ้ยสวยสวยสวย รอบนี้กรี๊ดป่าแตกจ้ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูบ๊อบ clean up first clean up <laughs> ตายแล้วทุกคน Be careful just clean up first <laughs> โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคน <laughs> รอบนี้แบบเจอแบบใหญ่มาก <laughs> เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม้มันมาบังกล้อง นี่ทุกคนดูนี่ดอกนี่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนจะล้มจะล้ม Hold on Bob นี่ ดอกนี่ใหญ่มากทุกคนเอ้ย เอาจะดึงแล้วนะจะดึงจะดึงจะดึงและจะดึง นี่ ดู คิดดูแล้วกันไม่ให้ ไม่ให้ตื่นเต้นได้ไงล่ะใหญ่มากๆ โอ้ยทุกคนล้นตะกร้าแล้วอ่ะ อู้เห็นไหม ล้นตะกร้าจะล้นตะกร้า เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าเข้าไปด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีมือจับ นี่เห็นไหมล้นเลยแล้วก็ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นจ้า สนุกรอบนี้สนุกเพราะว่ามันดอกมันใหญ่เนาะ เอาเราจะเก็บส่วนที่เหลือนี่นะ ตะกร้าวางแล้วก็เก็บจ้า เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวไปตัดขาที่บ้าน นี่ ร่วง ไหนอีกนี่อีกจุดหนึ่ง นี่อีกจุดหนึ่ง นี่ แล้วก็นี่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ นะ เห็นไหมล่ะ โอ้ย ใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ กลับบ้านกันแล้วนะทุกคน นี่ได้เยอะเลยค่ะวันนี้ ให้พ่อบ้านหิ้วไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ มีเมนูพิเศษนะคะ ผัดน้ำมันหอยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ